ปลาไหล ปลาไหลตัวจักบาท
อะไรเอา200
200
300นะจ้ะ
ได้น้องใหม่แล้วไหม <laughs> ถาม
ขายขายได้ ขายค่ะ ละ10 บาท ที่ว่าจะจกอยู่น่ะ ใจเลยคุณใจ
เราย่างชมตลาดลาวบางบอนครับ
20 บาทเอาไปเลยมาละเช้า จ้ะขายเป็นโลก็โลละ50อะ
เอาตัวไหนมาละ20บ่
เอาโลนึงโลนึงมา50 บาท เดี๋ยวจะมี
ยังไหมครับ
พริกบ้ากิโลละ10 บาท กิโล50
ถุงละ20 บาทบ่
สามถุง 50 รวมหมดขั้นเลย เออ พริกกระบอกเครื่องโล 50 กินละที่นั่น
โอ้ย 20 บาท
ที่นั่นน่ะถุงนั่น 20 บาทนั่นน่ะถุงใหญ่ๆ น่ะ
ใช่นี่บ่
20 บาท
20 บาทพอแล้ว
กินบ่เบิดแล้วติ
กินบ่เบิดแล้วนี่ตัวนี้
50 บาทจ้ะอันนั้นลดราคากันนำเลย
ครับ แป๊บนึง หาคน
เนี่ย อันนี้ก็คือโล 6 ขีด 50 บาท ซื้อปุ๊บ
หน่อไม้ต้ม เออ หน่อไม้อีหยัง หน่อไม้ไร่บ่ ยังออกมาฟัง ไปยัง หนังตก เออ เดี๋ยวออกไปฟัง เห็นอยู่ นี่ก็เอิ้นหยังนี่ กบไหม
มัน ไม่สายน้อง น้องก็จะโทรหาอยู่
นั่นเองแบบนี้ เออ
เอาทีละสัก10 บาทก็ได้ขายยังไง10 บาท20 บาท
เอาจัก10 บาทใช่บ่
บ่
ใส่
นี่เด้10 บาทในถุง
ใส่
อันเด้
อันนี้ถุงนั่นน่ะเนาะมันจังว่ามีกี่ฝุ่น
อืม
ใส่น้ำกัน
อืม
10 บาทจ้ะข้าวหวานนะจ๊ะ ไม่ยังเมียเราถึงเมียเราถึง
ปลาไหล ปลาไหลตัวจักบาท
อะไรเอา200
200
300นะจ้ะ
ว้า ได้น้องใหม่แล้วไหม <laughs> ตาม
แล้วแตง
ตั๊กแตนยงโย่
อืม
ไม่โคตร งามดีอยู่
ยังมือเสาเห็ดแล้ว ยังมือเสาเห็ดแล้วคนว่าเขาจะคนมาลูกค้าน่ะแม่ค้าน่ะบ่คือเก่า
โอ้ยถ่ายกินโอเลี้ยงก็มาสั่ง มาจ้า
นี่อะไรครับปลาดุกไหม80 80
นี่เอาตัวนี้นะจากสามตัวนะ
ได้สามตัว ที่ทำไหม
เอาสับเลย
เอาสี่ตัวเลยไหม ตัวกำลังสวย
เอานั่นแหละตัวนั้นแหละ ไม่เอาตัวนี้เข้าไปด้วย โอ้ย
สามครับ ประมาณ2 ขีด 6 ขีด 8เท่าไหร่
ปลาดุกปลาดุก มันเป็นปลาดุกหน้าป่ะ พ่อค้าเงินผู้ใดเฮียนะ ใบลอยมันตอนนั้น
มันทีมงานของเรา
<laughs>
คือ Shopee คือมันก็ต้องโดนมาเยอะแล้วเหมือนกัน
ถามหน่อยค่ะพี่เอาอย่างนี้จ้า
ได้แล้ว
ได้เฮ็ดเราไป
ฮะ
เฮ็ดหมดงามงามอยู่
ได้แล้วไปใส่เห็ดฟางเอา ผักขะแยงกำละ10 บาทบ่
มันสิตันเดียว
เออเออเออ ผักหนอก ยังไม่โอเซน โซนในโซนขายไก่ มาเดินชมอีกรอบหนึ่งครับ สีดาสีชมพู ยังเขียดน้อย ผักซีงามเด้ ร่างใหม่ๆ บักหอยลายเนาะ ปลาช่อนปลาช่อน มีหดวาย ราคาไว้จักบาท
ไปเอา80 บาท
80 บาท เจ้ายัง เบิดแล้วบ่โอ้ย นี่เด้ปลาไหล ปลาไหลปลาไหล โล200 เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณทุกกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เนี่ย ได้สู้